สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาลบิ๊กตู่ระส่ำหนักแน่ บก.ลายจุดเผย สิบเก้า กันยายน มาเป็นแสนพันธมิตรกปปส.กลับใจ ร่วมแจมชุมนุมด้วย โดยล่าสุดคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด นักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาโดยระบุว่า สิบเก้า กันยายน ปี หกสาม กับตัวเลข หนึ่งแสน คน กระแสประชาชนปลดแอกยังอยู่ในกระแสขาขึ้น การชุมนุมใหญ่คือการยกกำลัง การชุมนุมใหญ่ครั้งก่อนคือวันที่ สิบหก สิงหาคม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตัวเลขประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น คน ตลอดงาน การยกกำลังในการชุมนุมครั้งต่อไป จึงเป็นตัวเลขที่ต้องเพิ่มขึ้น เพราะคนที่มาแล้วก็จะมาอีก ส่วนคนที่ไม่เคยมาก็จะเริ่มมาเพิ่ม ทัพหน้าคือนักเรียนนักศึกษา ทัพหนุนอีกทัพคือคนเสื้อแดง รอบที่แล้วยังงงๆ เพราะเป็นเวทีนักเรียนนักศึกษาหลายคนยังไม่ได้ออกมา แต่ครั้งนี้เท่าที่เช็คกระแสเสื้อแดงมาแน่รอบนี้กปปส.พันธมิตรกลับใจอย่างที่รู้กันว่าประชาชนที่ตื่นตัวทางการเมือง ที่เคยไปร่วมเวทีกับกปปส.และพันธมิตรจำนวนไม่น้อยอกหักต่อการปฏิรูปการเมือง และมองเห็นความล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลประยุทธ์ คนกลุ่มนี้เรียนรู้ความผิดพลาดของตนเองในอดีต แต่อาจไม่ใช่อย่างที่เสื้อแดงวิจารณ์เขา เขาอยากสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา เพราะยังอยากเห็นการปฏิรูปการเมืองเกิดขึ้น แต่ทั้งกปปส.และพันธมิตรไปไม่ถึงแล้ว คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เฝ้ามองติดตาม แต่ยังน้อยคนที่จะมาเข้าร่วม น่าจะเป็นทัพท้ายๆที่จะตามมา แต่เราเริ่มเห็นเป็นระดับปัจเจกที่ประกาศสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาแล้ว ที่กล่าวไปทั้งหมดข้างบนคือกลุ่มคนที่ตื่นตัวทางการเมืองมาแล้วทั้งสิ้น ตัวเลข หนึ่งแสน คนมีความเป็นไปได้ในการชุมนุมรอบนี้แต่รัฐบาลก็จะยังไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ จนกว่าคนที่ไม่ตื่นตัวทางการเมืองจะออกมาร่วมในช่วงท้ายๆ การหลอมรวมบรรดามวลชนที่ตื่นตัวทางการเมือง ภายใต้การนำของนักเรียนนักศึกษารอบนี้ มีความเป็นไปได้มากที่สุด แม้เสื้อแดงและอดีตกปปส.ที่กลับใจจะกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่นั่นเป็นราคาที่ต้องจ่าย จะด่ากันก็จำเป็นต้องแบกรับ แต่อย่าปิดกั้น การร่วมสนับสนุนน้องๆนักเรียนนักศึกษา พวกเขาต้องการกำลังหนุนกลุ่มใหญ่ในครั้งนี้ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เสื้อแดงกปปส.สลิ่มพันธมิตรถ้าพร้อมใจกันออกมาเป็นกองหนุนคุ้มกันเด็กๆ คงเป็นภาพที่สวยงามที่สุด เพราะเด็กเขานัดกันใส่ดำมีสีดำอยู่วงในปราศัยไป มีทีมสีแดง สีเหลือง สีธงชาติอยู่รอบๆ รักษาความปลอดภัยให้ ดิฉันจะหวังมากไปหรือเปล่าเนาะ ราวสิบปีก่อนไปฟังพี่ท่านพูดกับกลุ่มคนเสื้อแดงที่เชียงใหม่หนหนึ่ง จำได้ว่าตอนนั้นพี่ท่านบอกว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงยังไม่สามารถดึงให้ชนชั้นกลางเข้าร่วมได้ ทำได้เพียงทำให้ชนชั้นกลางยืนเกาะรั้วดูอยู่ห่างๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องๆเยาวชนและประชาชนปลดแอกจะทำได้สำเร็จแล้ว คือทำให้ชนชั้นกลางไม่เกาะรั้วดูอยู่ห่างๆอีกต่อไป แต่ทยอยเข้าร่วมการชุมนุมมากยิ่งขึ้น และคงจะมากยิ่งยิ่งขึ้นไป หากข้อเรียกร้องของพวกเขาไม่ได้รับการตอบสนอง ยังไงม็อบนี้ก็ไม่มีทางแพ้ ถึงจะโดนรัฐประหารก็ไม่แพ้ ม็อบนี้ไม่เหมือนม็อบปีห้าสามนะครับ ม็อบครั้งนี้แกนนำและผู้ร่วมชุมนุมส่วนใหญ่ ล้วนเป็นเด็กและเยาวชนเป็นหลัก รัฐไม่มีทางสลายได้แบบใช้กระสุนจริง เหมือนปีห้าสามครับ ทำได้ก็แค่แก๊สน้ำตาหรือไม่ก็ ผลักผลักดันดันเหมือนเดิม เพราะลูกๆหลานๆฝ่ายขวานั่นแหละ อยู่เต็มม็อบครับ ก็เหมือนลูกสสพลังประชารัฐที่ออกมาโวยวายนั่นไงครับ ว่าสมัยตัวเองยังเด็กยังเลี้ยงควายอยู่เลย และนอกจากลูกสสคนนี้แล้ว ยังมีลูกบรรดาฝ่ายขวาอีกเยอะที่อยู่ในม็อบนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ กับม็อบแบบนี้ เด็กเตรียมอุดม มหาวิทยาลัยจุฬา มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เด็กเหล่านี้คือปัญญาชน ลูกของคนระดับสูงๆเยอะมากมาย ที่ออกมาชุมนุมแล้วคิดเหรอว่ารัฐจะกล้าทำอะไรรุนแรงกับลูกๆหลานๆฝ่ายตนเอง ดังนั้นถึงจะรัฐประหารได้ ก็ไม่สามารถคุมอำนาจได้ เพราะเด็กไม่มีทางเลิกชุมนุม รัฐก็สลายชุมนุมไม่ได้ เพราะมีแต่ลูกๆหลานๆฝั่งตนเอง สรุปคือถ้ารัฐไม่ยอมแพ้ ม็อบก็ไม่เลิก ม็อบเยาวชนครั้งนี้ชนะ ตั้งแต่เริ่มสู้แล้วครับ ปิดประตูแพ้ทุกทาง ก่อนจะถึง สิบเก้า นี้ต้องสร้างพลังและกระแสให้ต่อเนื่องด้วยค่ะ แรงขับที่เกิดจากความต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และผลงานที่รัฐบาลนี้ล้มเหลวก็จะเป็นอีกประกายที่สามารถต่อไฟไปได้เรื่อยๆ แนวร่วมกับแนวรบต้องสัมพันธ์กันด้วยนะคะ ผมคนเสื้อแดงจะออกไปไล่ประยุทธ์ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้อย่างแน่นอนขอให้คนเสื้อแดงออกไปสู้ร่วมกับนักเรียนนักศึกษาให้เยอะๆครับ ถ้าระดมแนวร่วมจากต่างจังหวัดทั่วประเทศถึงแน่หลายแสนด้วย เที่ยวนี้ประชาชนจะไปยึดรถถังอย่างแน่นอน ต้องออกมากันเยอะๆนะคะ อย่าส่งแต่ใจไป เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราจะยึดสนามหลวงคืนมา งานนี้เบิ้มกว่าเดิมแน่ สิบเก้า กันยายน นัดชุมนุมใหญ่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทนายอานนท์ เผยมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลไต่สวนเพิกถอนประกันกรณีผิดเงื่อนไขการประกันตัว สอง ผู้ต้องหานายอานนท์นำภา ทนายความศูนย์ทนาย เพื่อสิทธิมนุษยชนและนายภาณุพงษ์จัดนอกหรือไม้ระยอง แกนนำเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตย ช่วงเช้า เสร็จสิ้น ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงโดยนายอานนท์ได้เปิดเผยว่า ช่วงเช้าได้นำพยานหลักฐานแถลงต่อศาล ยืนยันถึงการขึ้นปราศัยที่ไม่ได้ผิดเงื่อนไขที่ศาลกำหนด โดยได้แสดงหลักฐานพร้อมยืนยัน การแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิเสรีภาพ ตามสิทธิพลเมือง สำหรับกรณีวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ จะมีการจัดการชุมนุมครั้งใหญ่ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เบื้องต้นทราบว่ากลุ่มนักศึกษาจะมีการพิมพ์หนังสือ หนึ่งแสนเล่ม ไว้แจกให้กับผู้ชุมนุมและให้ผู้ชุมนุม เตรียมรองเท้าผ้าใบมา เชื่อว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์แน่นอน ขณะที่นายภาณุพงษ์จัดนอกได้กล่าวว่ายังยืนยันเหมือนเดิมว่าการชุมนุมเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้หากศาลมีคำพิพากษาอย่างไร ตนพร้อมน้อมรับแต่ทั้งนี้ยังยืนยันว่าการแสดงความคิดเห็นของตนเป็นไปตามสิทธิพลเมือง เป็นไปตามหลักสากล ส่วนวันที่ สิบเก้า กันยายน หากแกนนำหรือผู้จัดเชิญ ตนก็ยินดีที่จะไป ซึ่งล่าสุดกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊กและทวิตเตอร์ว่าขอประกาศจัดชุมนุมครั้งใหญ่วันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ พร้อมกับแฮชแท็กธรรมศาสตร์และการชุมนุมโดยระบุว่าจะแถลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้ง ทั้งนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน เมื่อ สิบสี่ ปีก่อน หรือ สิบเก้า กันยายน ปี สี่เก้า เป็นวันที่มีการยึดอำนาจจากรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ยอมรับว่าทนายอานนท์ผู้เสียสละ ให้คนทางประเทศจนโดนพวกนั้นจับไปโดยไม่มีเหตุผลเข้าคุกไม่เป็นไร พวกเราจะสู้ต่อไปจนกว่าชัยชนะจะเป็นของเรา สู้ๆครับทุกคน จะคอยเป็นกำลังใจให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนสู้ๆค่ะ พวกคุณคือความหวังของคนไทยที่รักประชาธิปไตยค่ะ สู้ไม่สู้ก็อยู่อย่างหมาเป็นเบี้ยล่างนายทุน เอาเท้ามาตอกเตะแม่งมันไป เอาไอ้รัฐบาลเผด็จการโกงกินออกไปให้เร็วที่สุด เอาใจช่วยครับเด็กๆ อย่ายอมนะ ช่วยทั้งใจและแรง ออกมากันเยอะๆค่ะ เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญ สาธุ สำเร็จสักทีเถอะ ส่งมันไปผุดไปเกิดทีไอ้พวกเผด็จการ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด Post Today และ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ